เคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อในการทำคลิป สวัสดีค่ะ เพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้สร้างเงินในอากาศมี 3 เทคนิคง่ายๆในการทำคลิปมาฝากเพื่อนๆให้ไปลองทำตามดูค่ะ ข้อที่ 1 เวลาทำคลิปเสียงต้องชัดเจนนะคะ เวลาถ่ายคลิปต้องเสียงดังฟังชัด พูดจาชัดถ้อยชัดคำ ฟังง่ายสบายหู ใส่อารมณ์ใส่จิตวิญญาณลงไปในคำพูดของเราด้วยค่ะ เวลาตัดต่อคลิปอย่าลืมลบเสียงรบกวนนะคะ มันจะทำให้ฟังสบายหูขึ้น ข้อที่ 2 ภาพต้องชัดเจนไม่เบลอค่ะ เวลาถ่ายคลิปต้องถือกล้องนิ่งๆนะคะ ไม่ส่ายไปส่ายมา ถ้าถือกล้องส่ายไปส่ายมา คลิปที่ได้ก็จะวนไปเวียนมาดูแล้วปวดหัวไม่มีใครอยากดูหรอกค่ะ ข้อที่ 3 ข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ พาดหัวคลิปยังไงให้สะดุดตาคุณผู้ชม คำพาดหัวคลิปต้องเป็นที่น่าสนใจค่ะ เชื้อเชิญให้คนเข้ามาดูคลิปว่าด้านในมีอะไร เพื่อนๆลองเอา 3 เทคนิคนี้มาใช้ในการพัฒนาคลิปของเพื่อนๆดูนะคะ สู้ๆค่ะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้ค่ะ